ครับผมชื่อธีรวุฒิพงศ์วิภานิชนะครับแบรนด์ของเราคือแบรนด์โอรุโดะราเมงครับวันนี้ได้มาเรียนก็รู้สึกว่า เรารู้ละว่าก้าวต่อไปเราจะเป็นยังไงแล้วเราจะรู้ว่า ระบบแต่ละอย่างอะในการเรียนครั้งเนี้ยเราจะนำระบบเนี้ยไปใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพกับแฟรนไชส์ของเรา
ก็ วันนี้ก็ได้ความรู้ก่อนที่เราจะ คิดในแบบมโนของเราเองที่จะก้าวกระโดดที่แบบอยากที่จะขายแฟรนไชส์เลยอะไรเงี้ยในความเร่งรีบแต่จริงๆแล้วอ่ะบางครั้งเราก็ลืมระบบ เบื้องหลังก็คือระบบของธุรกิจของเราก่อนที่เราจะขายแฟรนไชส์ว่าเราอ่ะต้องไปสร้างตรงไหนให้มันแน่นก่อนไปเสริมตรงไหนให้มันแน่นก่อนก่อนที่เราจะขายมันออกไปได้ฉะนั้นความรู้วันนี้ที่เราได้ก็คือว่าเราจะกลับไปปรับปรุงแล้วก็แก้ระบบเบื้องหลังบ้านของธุรกิจของเราให้มันแน่นขึ้นก่อนที่เราจะพัฒนาแล้วก็คิดไปถึงจุดขายแฟรนไชส์ขั้นตอนหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ